โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ได้สาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การอยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียวนั้นคือการมีการจดจำที่ไม่เจือปน โดยการมีการจดจำนี้ที่บาปของลูกสามารถถูกตัดออกไปได้ คำถามอะไรคือเหตุผลทำไมคนบางคนสามารถยอมรับสิ่งที่พ่อพูดได้อย่างง่ายดายในขณะที่อีกคนหนึ่งพบว่ามันยาก คำตอบลูกผู้ที่ได้ทำการกราบไหว้บูชามาเป็นเวลานาน ผู้ที่เป็นผู้กราบไหว้บูชาเก่าแก่ถึงครึ่งหนึ่งของวงจรนี้ สามารถยอมรับสิ่งต่างๆที่พ่อพูดได้อย่างง่ายดาย เพราะพวกเขาได้รับผลในการกราบไหว้บูชาของพวกเขา ผู้ที่ไม่ใช่ผู้กราบไหว้บูชาที่เก่าแก่พบว่ามันยากที่จะเข้าใจ ทุกสิ่ง ผู้ที่อยู่ในศาสนาอื่นๆไม่สามารถที่จะเข้าใจแม้นความรู้นี้ได้ สาระของคุณธรรมจุดแรกจงอยู่ในสำนึกดวงญาณและเฝ้าดูบทบาทของแต่ละคนเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ในละครอันไม่เสื่อมสลายถูกกำหนดอันเป็นนิรันดร์นี้ ให้จดจำบ้านที่แสนหวานของลูกและอาณาจักรที่อ่อนหวานของลูก จงเอาโลกเก่านี้ออกไปจากสติปัญญาของลูกจุดที่สอง อย่าได้รับการพ่ายแพ้โดยมายา ลูกดวงญาณจะต้องเพียรพยายามที่จะกลับมาบริสุทธิ์โดยการเผาบาปของลูกออกไปในไฟของการจดจำ พร ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดวงญาณที่มีค่าควรสักการะโดยการปลุกเรียกสถานะเทพของลูกในหนทางที่แม่นยำ สำหรับดีปมาลา ในตอนต้นๆในวันดีปมาลาผู้คนนั้นจะจุดตะเกียงตามระบบและก็ใส่ใจอยู่กับตะเกียงนั้นจะไม่ดับ พวกเขาจะเทน้ำมันเข้าไปในตะเกียงแล้วทำการปลุกเรียกในหนทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้แทนที่จะเป็นตะเกียงหรือดีปักพวกเขาเพียงแต่ใช้หลอดไฟ เดี๋ยวนี้พวกเขานั้นไม่ได้ฉลองดีดีปมาลา ที่มันนะฮะเป็นเพียงแค่มาเป็นรูปแบบของความบันเทิง วิธีการของการปลุกเรียกนั่นก็คือการภาคเพียรทางจิตวิญญาณได้จบลง ความรักก็จบไป เพียงแต่ท่าทีที่เห็นแก่ตัวหลงเหลืออยู่และนี่แหละทำไมลักษมี ในรูปแบบของผู้ประทานที่แท้จริงก็ไม่ได้มาหาใคร อย่างไรก็ตามลูกๆทั้งหลายปลุกเรียกสถานะเทพของลูกในหนทางที่แม่นยำและนี่แหละทำไมตัวลูกเองได้มาเป็นเทพ คติพจน์ ให้มีทัศนคติสายตาและสภาพ อันไม่มีขีดจำกัดตลอดเวลาเพียงเท่านี้งานของการให้ประโยชน์โลกต่อมาก็จะถูกทำให้สำเร็จได้อัจฉะโอมชานติ